ขำอะไรกันนี่
โอ้ย
อีระบอ
เปลี่ยนล็อกไม่ยื
คอปเตอร์ใส่เสื้อพิท่าอีระบอ
เออใช่ใช่อีกเหรอ
อันกระเบื้องเนี่ยปีนทั้งหน้ามาทั้งหลังกระเบื้อง
เอาดูออกบ่
ปากกระบอก
เวลาฟ้อนหน้าเวทีดิ eye contact มันต้องมองคน
eye contact เขาถามว่า
เบิ้ง
eye contact เขารู้จักไหม eye contact
สายตาที่ต้องเลี้ยวเบิ้ง
พี่ฮอตพี่ฮอต
แน่ contact ที่
คอปเตอร์ทำยังไงรู้ไหม
<laughs> หาขี้มัน หาขี้ตี แมน ไปไปเดี๋ยวหนูก็ดีขึ้นนะลูก
หมายถึงจังไหนหมายถึงจังไหน
แจมเขาเจอกันใหม่นะ
แต่พี่นนท์จะไปส่งไหม
อะไรพี่นุชจะอยู่ไอ้นั่นเน่ พี่นุชอยู่อุดรก่อนเน่
อ๋อพี่นนท์จะไปรถคันไหน
ไปรถบ้าน
ขับรถบ้านเหรอ พี่เอจะไปส่ง
ใช่
ว่าอยู่ทำไมพี่เอพูดแบบนั้นพี่เอกับพี่นุชเป็นคนที่ขับรถเก่งมาก
ใช่ไหม
พี่เอเคยเป็นแดนเซอร์ไหม
พี่นุชตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
พี่เอเคยเป็นแดนเซอร์ไหม
ไม่
พี่เอเป็นอะไรมาก่อน
พี่เอก็เป็นคนปกตินี่แหละ
ขับรถเหรอ
ใช่
เพราะพี่เอทำงานอะไร
พี่เอแต่ก่อนขายหมูกระทะก็เคยขาย
แล้วตอนนี้มาทำงานเป็นอะไร
ก็ขับรถนี่ไง costume นี่ไง costume ไม่แพง
แล้วก็ดูแลแม่แพรว
ใช่
อยู่นี่ลุกขึ้นรถขึ้นรถไม่ต้องมาส่ง
ไม่ต้องไปส่ง
ไม่ต้อง เดี๋ยวจะไปฝากความคิดถึงให้เองไม่ต้องไม่พี่ลาคนเขาใครไม่เสร็จ ไปวนสาวไม้ได้ยังไงเริ่มคิดจะคิดยังไงเราผู้ใหญ่บ้านจะเตรียมค่าดองไว้โลด
วน
โอ้ยบอกสบาย
เริ่มแล้วเริ่มวนสาวไม้แล้วแต่ว่าขออ้างว่าไปหาเฮา
อันดับแรกเช่ายางออกเวทีสักวัน
เอามันตรงกับคอนเซ็ปต์นะกรมอนามัยนะ
พี่ไม่ลงรถ
เดิมวันละสามพันเก้าเนี่ยสุดยอดเลยนะแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง
จะพร้อมใช่ไหม
อีหลีล่ะ
ไปแล้วคุณเล่นไปแล้ว
ผมดีใจมากผมได้นั่งสมาธิเป็นว่า
อ่า
ผมจิตใจผมนิ่งมาก
มือนี้มาขอไอ้นั่งเนี่ย
บ่พอหานาทียางอีกคือเก่า
มือนี้มาขอไอ้นั่งอีกแล้วผมอยากนั่งสมาธิครับไปเลยลูกไปสามเพลงนะ
เออ
สามเพลง
ผมมีว่าเอาลูกไปนั่งเก้าอี้รอ
มา
ไปนั่งเก้าอี้เก้าอี้รอ
เอามาอยู่
บอลวิกว่า
เพราะว่าล้างนา
คุณแต่ใส่สุดอันนั้นเพชรนะ
เลิศ
อันนี้ยื้อว่า
ยื้อบ่ยื้อ
ว่ายื้อมา
ถึงนี้ก็
ยื้อหวาน
ยื้อเค็มได้แล้ว
จำล้างหน้าหรือยังนี่
ยังไม่ล้าง
แต่ทำไมมันเนียนจังเนาะอิจฉาเด็กจัง
โน้
เขาบอกได้เมื่อ
นี่ไงพี่ฮอตน่ะหน้าแบบว่าเขาจะบอกว่า
มึงต้องพูดความจริงนะ
พี่ฮอตน่ะลงแป้งน่ะลงได้ลงแบบแต่ทำไมจะลงยากจังเลย
เออ
มึงพูดดีนะ หยอกเข้างามแล้ว
ย่องงามเอาคุณบอกมารอแกมเธอบอกว่ารอ
หล่อสวย
เออรอสวย
เอาเขาเจอยังมาหนูจะไปส่ง
ยื้อไหมแกมยื้อไหม
ยื้อเค็ม
โอ้ยยื้อเข็มมันใส่ยีบัดนี้
เค็มก็ไม่เอาลูก
ไปได้ยื้อหวานก็ได้
เออเนื้อหวาน
ยื้อเค็มหวานนะ
เจอกัน
โอ้
เอามันมันไปโพสแน่น่ะ
มาป่าเนี่ยนี่ หนูลวก
เมื่อกี้ไปลาพี่ไม้มาจ้ะ
นี่ไปล่าผีไม้มาล่าสุด ไปล่าผีไม้มา
บ๊ายบายพี่ไม้
พี่ไม้บอกว่ายังไง เออ พี่ไม้เออสั่น ไปโอเคปุ้ยปุ้ย
พี่นุชไปส่งค่ะ
เดี๋ยวจะไปส่งขึ้นรถโอเคไหม ไปทุกคนมาสวัสดีปีใหม่นี่เนี่ย
ปีใหม่นะคะมี
ผู้หนึ่งยางนะสวัสดีผู้หนึ่งยางนี้เว้ย
ขอบคุณนะคะ
พี่นุชขับรถดีมาก
กันนะอยู่ดีมีแหงนะทุกคนนะร่ำรวยเงินทองนะ
พี่ไปพี่นุชชี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งลำลำเรื่อยๆอย่างลูกเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเป็น เป็น <laughs> เป็นพลครับดีเด่นของบอสล่ะกับของทีมงาน
นี่
ทั้งโตเกียวมิวสิกแล้วก็ทั้งแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะครับพี่นุชชี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณคุณครูชินจัง
วาลด้วย
ขอบคุณคุณครูชินจังแล้วก็น้องซีจังแล้วก็น้องเพลงด้วยอยู่ดีมีแหงทุกคนนะคะร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะจ๊ะ
พี่นุชอยู่แดงอะไร
อยู่แดงอะไร
อยู่แดงมีอะไร
อยู่ดีอยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแหง
อยู่แดง
อยู่แดงมีฮี
เอาหอหีบได้ไหม
ไม่ได้ไปขึ้นรถล่ะลูกไปขึ้นรถค่ะลูก ป้องขึ้นรถจนมานี่ไม่ป้องป้อง
ไปตอนผู้หนึ่งไปเลี้ยงผู้หนึ่งไปตอนนั่นแหละ
ไปไปไปป้อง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 ขึ้นรถจน
โอ้พี่นุชหนูไม่ใช่อะคาเดมี่นะ
อะคาเดมี่เลยเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ หนู
หนูเอ้ย ยังระบาดนี่ยังบาดนี่ ไปยังบาดนี่ จะไปไล่พี่ไม้พวกนะโอ้ย สะอ่อนเนี่ยเนาะ ไปขึ้นรถนะจ๊ะ เดินทางปลอดภัยกันนะจ๊ะ
ใครทำอะไรหกใส่รถตู้บ้าง
อะไร
นี่ใครกินอะไรใครนั่งตรงนี้ น้องแกม ดูมาดูแก้วมาดูมันเปื้อนนี่เห็นไหม แล้วเขาจะนั่งต่อยังไงไปดูเขาไปดู
เลย
ใส่
นี้ก็เหมือนกันคอปเตอร์เอาอะไร
ฝั่งนี้ใครนั่ง
มันมันมันไหลมาทางนี้แหม
อันนี้มันเป็นน้ำใสๆ
พี่แก้มเก็บแก้ว
ไปเก็บก่อนนะจ๊ะทำความสะอาดนะคะจะได้น่าอยู่นะคะรถเรานะจ๊ะ โอเคนะคะพี่น้องอันอันไหนอันนี้ก็ซ้อนจะเอาน้องคุเตอร์เนาะ
แต่มันต้องซ้อนกันเพราะว่านิดหน่อยพี่น้อง
น้องแกมเอาอะไรขึ้นมากิน